สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผลงานเคลือบเซรามิกครับรถ Zeekr X นะครับรถไฟฟ้านะครับกับน้ำยาเคลือบเซรามิก Surface นะครับรับประกันให้ สาม ปีนะครับกับแพ็กเกจนี้นะครับ น้ำยาตัวนี้นะครับมีเทคโนโลยีมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นไฮบริดโพลิเมอร์ที่ล้ำสมัยนะครับสามารถเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับพื้นผิวของรถได้ถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับและยังให้ความเงางามแบบนี้เลยนะครับปกป้องรอยได้ดีเลยนะครับกับน้ำยาตัวนี้นะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจที่น้ำยาเคลือบที่มีความหนาทนนะครับแล้วก็ปกป้องรอยได้ดีเนี่ยผมแนะนำน้ำยาตัวนี้เลยครับของ Surface นะครับของเยอรมันนะครับได้น้ำยาแบรนด์คุณภาพแบบนี้นะครับกับฝีมือที่เราทำขึ้นมานะครับเรามีการขัดปรับผิวเต็มระบบนะครับทำให้ผิวเงาสวยก่อนที่จะลงน้ำยานะครับ เมื่อผนวกกับน้ำยาที่มีคุณภาพไปแล้วเนี่ยทำให้งานออกมาสวยแบบนี้เลยนะครับ ถ้าสนใจงานเคลือบเซรามิกนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนกับร้านเรานะครับ เรามีการเคลือบภายในให้ด้วยนะครับ เช็ดลงน้ำยาให้ใหม่หมดทั้งคันแบบนี้นะครับ ถ้าสนใจก็สอบถามเราได้เลยครับ ยินดีให้บริการกับลูกค้าทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ